เสน่ห์กินผักเมืองเก่าตะกั่วป่า ที่ต้องมาชมที่ตะกั่วป่านะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นการจัดริ้วขบวนนะครับแห่พระ ซึ่งจะต้องอัญเชิญองค์กิ้วอ๋องไตเตและองค์ยกอ๋องซองเตเนี่ย เสด็จเยี่ยมชมเมืองตะกั่วป่าด้วยนะครับก็จะมีการจัดรูปขบวนแบบที่นี่จะเป็นเรียบง่ายแบบเรียบง่ายเรียบง่ายสมพระเกียรติทีนี้ก็จะเป็นอัตลักษณ์ก็คือว่า คนที่อยู่ในร่วมในขบวนเนี่ย เราจะต้องไม่แตกแถวเราจะต้องเดินรอกันเพราะว่าหน้าศาลเจ้าเนี่ยหน้าอ้ำเนี่ยเขาจะต้องจุดประทัดใส่เกลียวนะครับเพราะฉะนั้น ขบวนจะต้องออกมาตั้งรอบนถนนศรีตะกั่วป่านะครับทีนี้อีกประเด็นที่สำคัญคือที่เป็นความน่าสนใจของนักท่องเที่ยวเนี่ยหรือว่าช่างภาพเนี่ยผมคิดว่า ในบริบทของถนนศรีตะกั่วป่าใกล้เคียงกับอ้ำใต้เนี่ย ที่เราตั้งขบวนแห่มันอยู่ในบริบทของเมืองเมืองเก่าอาคารเก่าเพราะฉะนั้นภาพที่นักท่องเที่ยวได้ หรือช่างภาพมาถ่ายเนี่ยเขารับได้รับความสนใจเนี่ย ภาพที่ออกมาจะมีบรรยากาศแบบว่าประกอบกับเป็นเมืองเก่าด้วยนะครับแล้วก็ ขบวนก็ตั้งอยู่ตรงนั้นด้วยเพราะฉะนั้นภาพออกมาเนี่ยจะสวยเป็นที่น่าประทับใจสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็
ครับ
ที่เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือ ของที่นี่เลยก็คงจะต้องเป็น เกลประทัดหรือชาวบ้านที่นี่เรียกว่าเกลเกลหนุ่มนะครับก็จะใช้คนวัยหนุ่มๆวัยคนวัยรุ่นเด็กอะไรพวกนี้มาหาม แล้วก็ อัตลักษณ์ของเกลที่นี่เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของที่นี่นะครับจะมีลักษณะแบบว่าเหมือนตัวเหรียญขององค์กิ้วองไตเตกับองค์ยกองทรงเต
ครับ ครับ
จะมีรูปลักษณะแบบใหญ่เหมือนเกี้ยวเหมือนในหนังจีนอย่างนั้นนะนะแล้วก็เราก็ประดิษฐานองค์เทวรูปกิมซินของพระภายในศาลเจ้าเนี่ยเข้าไป
อ่า
แล้วก็จะจุดประทัดแพรโยนใส่เข้าไป นะครับจุดนี้ผมคิดว่า น่าจะเป็นการส่งต่อวิถีทางวัฒนธรรม
ครับ
ให้กับรุ่นสู่รุ่นก็จะมีคนหลายๆช่วงอายุคนอย่างเช่นมีตั้งแต่คนแก่คนสูงอายุวัยรุ่น เด็กที่เริ่มที่จะซึมซับทางวัฒนธรรมกินผักบ้านเราเนี่ยเขาก็จะมาร่วมประเพณีตรงนี้กัน ดังนั้นมันดูเหมือนกับว่าเรา เป็นการส่งต่อทางวัฒนธรรมไปในตัวนะครับแล้วก็
ครับ
พอเขาก็นำ องค์เทวรูปกิมซินบรรจุใส่ในในองค์เกลแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะ หามทั่วเมืองนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยสองสามปีที่ผ่านมา คนมาเลนักท่องเที่ยวมาชาวมาเลเนี่ยเขาก็ชื่นชมในจุดนี้
อืม
เขาก็มากันทุกปีนะหลังๆนี่ก็มากันทุกปีนะครับอ่า ก็ผมว่าไอ้เรื่องนี้น่าจะเป็นจุดเด่นของชาวตะกั่วป่าที่ส่งต่องานกินผักให้กับรุ่นลูกๆรุ่นหลานๆต่อไป
ครับ
ส่วนหนึ่งก็เป็นภาพที่น่าประทับใจสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมด้วยครับ
ครับ แล้วอย่างที่บอกครับไฮไลท์ของตะกั่วป่าของเรางานกินผักอยู่ที่งานขบวนแห่อยู่ที่การจุดประทัด และปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราสามารถที่จะมาชมได้ในวันไหนได้บ้างครับ
เอ่องานนี่จะจัดอยู่ วันที่ ยี่สิบ ตุลา
ครับ
นะครับถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาวันที่ ยี่สิบ เนี่ยทางอัมเนี่ยจะทำประกอบพิธีกรรมขึ้นเสาโกเตงนะครับแล้วก็ตอนดึกเนี่ยก็จะไปรับพระกันที่ท่าน้ำตะกั่วป่า
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ จะมีแห่พระใหญ่วันที่ ยี่สิบหก คือวันหกค่ำ
ครับ
แล้วก็อีกทีเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า ในวันเก้าค่ำนะครับประมาณนี้ครับ
ครับ ก็สามารถที่จะมาชมกันได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ได้ก็ศาลเจ้าพ่อกวนอูหลวงพระตาใต้ก็ น้อมเรียนเชิญมาสัมผัสบรรยากาศการกินผักของตะกั่วป่านะครับแบบที่บรรพชนเราได้สร้างสรรค์กันขึ้นมานะครับอยากจะให้นักท่องเที่ยวหลายๆท่านต่างที่ต่างแดนเนี่ยได้มาเยี่ยมชมอัตลักษณ์ของเราครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับ